โอ้ย หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมโดนคุณคิวถีบลงน้ำดูตอนนี้ก็ยังไม่หลุดโดนสามน้ำเมื่อกี้ก็ยังไม่หลุด
โอ้โหทุกคนมันยังติดแน่นจริงๆเนี่ย
ผม มันติดทนมาก
เอาน้ำสาดให้ดูอีกรอบแบบแรงๆยังไม่หลุด
ครีมพอกผิวไดเม่นะครับ
ไม่แล้วคือมันมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังลองล้างกับสบู่ไดเม่ได้ไหมคะหนูอยากรู้ว่าข้าวที่พี่ล้างกับสบู่แล้วมันจะล้างออกไหมช่วยทำให้หนูได้ไหมคะแม่หนูไม่ให้ซื้อโอ้โหน้องขอมาขนาดนี้
ทนสุดๆ ก็คือแบบว่าคุณแม่กลัวแบบล้างไม่ออกอย่างนี้ใช่ปะ
อ่า
โอ้ยมานี่มานี่ขอสบู่ไดเม่ด้วยครับ
ไหนสบู่ไดเม่มันมีคอมเมนต์ต่อด้วยนะว่าจริงครับผมกำลังจะพูดเลยว่าถ้าล้างสบู่มันจะออกไหมครับโอ้โห้มีคนสงสัยกันเยอะมากเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้ดูกันเลยค่ะทุกคนว่าถ้าล้างด้วยสบู่ไดเม่เนี่ยพวกคราบครีมพอกผิวเนี่ยมันจะหลุดไหมอ่าถูเลยถูเลย
โอ มา อ่า ถูเลย อ่ะถูถูถูดูถูเข้าไป
แล้วมาดูกันค่ะว่ามันจะหลุดไหมมาล้างเลยทุกคนค่ะมาดูกันว่ามันจะออกไหมอ่าใครที่สงสัยนะ
เออมาขอน้ำเลยขอน้ำเลย
มาขอน้ำใช่ไหม
ได้
โอ้โหทุกคนดูเป็นยังไงทุกคนโอ้โหรู้พี่
มันออกบอกแล้ว
เออ
สบู่ไดเม่นะครับใช้กับหน้าหน้ากระใสไม่เป็นสิวใช้กับผิวผิวก็สะอาดดูสิผมมาพิสูจน์แล้วว่ามันล้างออกแล้วใครที่แบบว่าอยากขาวทันใจนะก็ใช้ครีมพอกผิวไดเม่มันล้างออกเชื่ออย่างน้องใช้สบู่ไดเม่ล้างมันก็ออกมันทนน้ำแต่ใช้สบู่มันก็ออกครับโอเคนะ